ค่ะ กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ดิฉันนะคะกัญญารัตน์ ลิ้มทองกุลนะคะนักวิเคราะห์จากสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาให้ข้อมูลในเรื่องของแนวทางการให้ทุน การวิจัยด้านน้ำและเกษตรกรรมสมัยใหม่นะคะก่อนอื่นนะคะก็อยากจะขอแนะนำก่อนนะคะสวก.หรือว่าสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนนะคะก็เป็นหนึ่งใน PMU นะคะหรือว่าหน่วยบริหารจัดการทุนวิจัยและนวัตกรรมค่ะ ซึ่งมีพันธกิจหลักนะคะในการส่งเสริมสนับสนุนนะคะแล้วก็ พัฒนานะคะงานวิจัยด้านการเกษตรบุคลากรวิจัยด้านการเกษตรและข้อมูลสารสนเทศด้านการเกษตรนะคะโดย ในส่วนของงานวิจัยด้านการเกษตรนะคะการบริหารจัดการภายในองค์กรนะคะทางเราเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มงานด้านต่างๆนะคะเช่นกลุ่มงานด้านพืชก็จะได้แก่กลุ่มงานด้านข้าวพืชไร่นะคะกลุ่มงานด้านพืชสวน ด้านสมุนไพรไทยนะคะกลุ่มงานด้านสัตว์เศรษฐกิจนะคะแล้วก็กลุ่มงานด้านความมั่นคงทางด้านอาหารนะคะและที่เกี่ยวข้องที่สุดสำหรับในวันนี้นะคะก็คือกลุ่มงานด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำค่ะ ค่ะสำหรับแผนการปฏิบัติงานของสวกนะคะก็จะเห็นว่ามีความเชื่อมโยงกับแผนงานด้านววนนะคะของสกสวเนี่ยในทุกยุทธศาสตร์นะคะโดยเฉพาะนะคะ ยุทธศาสตร์ที่1ค่ะที่เน้นในเรื่องของการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนะคะและยุทธศาสตร์ที่2นะคะการยกระดับสังคมและสิ่งแวดล้อมให้มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะซึ่งก็เป็นที่มาของแผนงานวิจัยในปี 66 นี้นะคะที่ทางสวกเนี่ยได้ประกาศออกมา 6 แผนงานนะคะที่เน้นเรื่องความต่อเนื่องของแผนงานนะคะแล้วก็เน้นว่าเป้าหมายที่ได้เนี่ยก็จะตอบตาม OKR และไม่ซ้ำซ้อนกับแผนงานอื่นนะคะโดยแผนงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะ อยู่ที่แผนที่ 4 5 แล้วก็ 6 นะคะก็คือในเรื่องของแผนการยกระดับการเกษตรนะคะโดยการใช้ Smart Farming นะคะแล้วก็แผนการเร่งแก้ไขปัญหาด้านนิเวศเกษตรแล้วก็แผนการพัฒนาใช้เทคโนโลยีนะคะเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ ซึ่งก็จะขออนุญาตเล่าย้อนไปหน่อยนะคะว่า จากการดำเนินงานที่ผ่านมาของสวกนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสนับสนุนงานวิจัยเพื่อการบริหาร จัดการน้ำด้านการเกษตรนะคะก็สวกเนี่ยได้มีการสนับสนุนทุนวิจัยเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2558 นะคะจนถึงปัจจุบันค่ะโดยที่ผลงานวิจัยเนี่ยก็จะกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆนะคะ จะแก้ปัญหานะคะโดยมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรเป็นหลักนะคะ อย่างเช่นในพื้นที่ภาคเหนือนะคะก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาการเตือนภัยภัยพิบัติดินโคลนถล่มนะคะหรือว่าการศึกษาการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ของที่ดินในพื้นที่ลุ่มน้ำแม่จางจังหวัดลำปางนะคะหรือว่าการเตือนภัยการรุกล้ำน้ำเค็มในพื้นที่บางกระเจ้าหรือว่าในพื้นที่ทะเลสาบสงขลานะคะแล้วก็เป็นเรื่องของภัยแล้งในพื้นที่อีสานนะคะเป็นหลักนะคะทั้งหมดนี้เนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของ การใช้ประโยชน์เป็นหลักนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะยกตัวอย่างนะคะอย่างตัวอย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นโครงการในการพัฒนาระบบบริหารจัดการข้อมูลศูนย์กลางนะคะสำหรับวางแผนการจัดสรรน้ำพื้นที่ชลประทานแม่กลองใหญ่นะคะตรงนี้เนี่ยแนวคิดก็คือว่า พื้นที่เกษตรเนี้ยอยู่ในพื้นที่ชลประทานก็จริงนะคะแต่ความ balance ก็คือว่าจะส่งน้ำยังไงให้เพียงพอต่อการใช้หรือบางครั้งเนี่ยน้ำที่ส่งออกมาเนี่ยก็อาจจะเกินความจำเป็นนะคะหรือสภาพภูมิอากาศเป็นอย่างไรเนี่ย ทางแนวคิดของโครงการนี้นะคะนักวิจัยเนี่ยก็เลยทำการสร้างศูนย์กลางของข้อมูลนะคะเพื่อประมวลผลข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นสภาพภูมิอากาศปริมาณน้ำนะคะหรือสภาพดินนะคะในพื้นที่นั้นๆเพื่อมาประมวลผลแล้วก็ แสดงออกมาในรูปแบบของแอปพลิเคชันบนมือถือเพื่อช่วยประกอบในการตัดสินใจในการเพาะปลูกพืชนะคะอันนี้ก็จะเป็นฝั่งการใช้ประโยชน์ในด้านของเกษตรกร ส่วนในฝั่งของผู้จัดการน้ำก็คือทางฝั่งของกรมชลประทานนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะมีเครื่องอีกตัวเครื่องมือหนึ่งนะคะที่จะช่วยในการตัดสินใจในการ จัดสรรน้ำในพื้นที่นั้นๆก็จะประกอบจากข้อมูลตัวศูนย์กลางที่ทางนักวิจัยเนี่ยได้ออกแบบขึ้นมานะคะก็จะประกอบ รวมกันตรงนี้ก็อาจจะสามารถไปดูได้นะคะตรงนี้ชื่อว่าแอปพลิเคชัน Crop Iris ค่ะ ค่ะแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะการวิจัยเพื่อพัฒนาต้นแบบการบริหารจัดการน้ำเพื่อความยั่งยืนอันนี้เป็นกรณีศึกษาที่ลุ่มน้ำคลองสวนหมากจังหวัดกำแพงเพชรนะคะก็ปัญหาจะคล้ายๆกันอย่างที่เรากล่าวไว้เรา มุ่งเป้าแก้ปัญหาที่ครอบคลุมทั้งหมดทั้งน้ำแล้งน้ำท่วมนะคะแล้วก็น้ำเสียหรือว่าเรื่องของคุณภาพน้ำนะคะอย่างเช่นในพื้นที่คลองสวนหมากอะค่ะปัญหาที่ประสบเนี่ยก็จะพบหมดเลยทั้งแล้งในช่วงแล้งจัดนะคะหรือว่าน้ำท่วมในหน้าฝนแล้วก็อีกหนึ่งปัญหาที่พบก็คือการชะล้างพังทลายของหน้าดินก็จะส่งผลกระทบต่อการกักเก็บน้ำแล้วก็เรื่องของคุณภาพน้ำนะคะคอนเซปต์ของโครงการนะคะก็จะอาศัยเรื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะเรื่องของ IoT ข้อมูลการเก็บข้อมูลเรียลไทม์ต่างๆนะคะนำมาประมวลผลนะคะแล้วก็ได้ออกมาเป็นตัวโปรแกรมนะคะเพื่อช่วยประกอบในการตัดสินใจในการบริหารจัดการน้ำเช่นกันค่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นภาพรวมของเรื่องของพื้นที่นะคะส่วนตรงนี้ก็เช่นกันก็จะเป็นภาพใหญ่ค่ะเป็นการพัฒนาโปรแกรมเพื่อช่วยในการตัดสินใจในการบริหารจัดการน้ำนะคะหรือว่า ชื่อว่าโปรแกรมนาคซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ดำเนินการเสร็จสิ้นและก็ไปได้มีการติดตั้ง แล้วก็ได้มีการจัดอบรมให้กับทางกรมชลประทานนะคะ อยู่ที่ศูนย์บริหารจัดการน้ำอัจฉริยะ หรือว่าสวกของกรมชลประทานค่ะ อีกหนึ่งผลงานที่อาจจะเห็นชัดเจนในเรื่องของการนำไปใช้ประโยชน์นะคะ ก็จะเป็นชุดแผนงานที่ทางสวกเนี่ยได้ให้การดำเนินการร่วมกับทางววนะคะ แล้วก็กรมฝนหลวงการบินเกษตร แล้วก็ศูนย์วิจัยและพัฒนาของทาง กองทัพอากาศนะคะ ในการที่จะพัฒนางานวิจัยต่างๆ เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติการฝนหลวงนะคะ การปฏิบัติการเนี่ยก็จะดูตั้งแต่เรื่องก่อนการปฏิบัติการนะคะ งานวิจัยที่ช่วยได้เนี่ยก็จะเช่นพื้นที่สภาพการขาดน้ำเพื่อเหมือนกับให้เราสามารถคาดการณ์ได้ว่าพื้นที่ไหนเนี่ยมีความต้องการน้ำมาก ก็จะทำเตรียมการปฏิบัติการเนี่ยลงไปในพื้นที่นั้นๆนะคะ หรือในส่วนของการปฏิบัติการนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาสารฝนหลวงทางเลือกนะคะ หรือว่าอุปกรณ์เพื่อช่วย ในการปฏิบัติการสำหรับในพื้นที่ที่มีอุปสรรคนะคะ อย่างเช่นในเขตพื้นที่เงาฝน หรือว่าในเขตพื้นที่ที่ไม่สามารถนำเครื่องบินขึ้นได้ ก็ได้มีการพัฒนาตัวเครื่องบินเป้าอากาศไร้คนขับขึ้นมา ตรงนี้ก็เป็นการพัฒนาร่วมกันกับทางกองทัพอากาศนะคะ หรือว่าในส่วนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการกระบวนการในการบริหารจัดการสารฝนหลวง เพื่อให้เกิดการขนส่งหรือว่าการจัดเก็บที่ดีสารยังคงมีความคุณภาพอยู่นะคะ ค่ะอันนั้นอาจจะเป็นภาพใหญ่นะคะ ถามว่าในระดับย่อยลงมาเนี่ยทางสวกได้ให้ความสำคัญไหมนะคะ ก็อย่างเช่นในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในระดับแปลงค่ะ เป็นการใช้ให้น้ำอย่างแม่นยำเพื่อเพิ่มศักยภาพในการผลิต แล้วก็เพิ่มคุณภาพของทุเรียนนะคะ ในพื้นที่ตัวอย่างที่ภาคตะวันออกของประเทศไทยนะคะ ตัวนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Smart Farm หรือว่า Precision Farming นะคะ ก็คือใช้เทคโนโลยีต่างๆนะคะ นำมาจัดการน้ำในพื้นที่เพื่อให้ตรงกับความต้องการของพืชที่ต้องการ แล้วก็ ช่วยในเรื่องของการจัดแต่งสวนนะคะ เพื่อให้รองรับกับตัวสภาพอากาศค่ะ สำหรับแนวทางนะคะ ถามว่าทิศทางในการที่เราจะสนับสนุนทุนต่อไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็ สอดคล้องกับสภาพ อากาศในปัจจุบันนะคะ ที่บอกว่า climate change นะคะ หรือว่าโลกร้อนภูมิอากาศมีความเปลี่ยนแปลง ซึ่งตรงนี้ก็ส่งผลถึงปริมาณน้ำที่มีความผันผวนมากเลย ไม่ใช่ว่า โลกร้อนแล้วน้ำน้อยอย่างที่ท่านประธานพูดเมื่อเช้านะคะก็คือ บางในช่วงเวลาก็เกิดน้ำทะลักขึ้นมาปริมาณน้ำมากเกินความต้องการอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็รวมถึงสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะคะแล้วก็จะประกอบกับความต้องการน้ำของภาคการเกษตรเนี่ยที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะตรงนี้ก็เลยเป็นเหมือนกับหนึ่งโอกาสความท้าทายนะคะที่เราจะพัฒนาผลงานวิจัยยังไงนะคะเพื่อให้สามารถตอบโจทย์แล้วก็แก้ปัญหาในประเด็นเหล่านี้ได้ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแนวทางในการให้ทุนวิจัยด้านน้ำและเกษตรกรรมสมัยใหม่นะคะเพื่อการบริหารน้ำเพื่อการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรนะคะอย่างที่เรียนนะคะด้วยสภาพอากาศสภาพน้ำที่ผันผวนมากๆนะคะทางสวกเนี่ยก็มุ่งเน้นที่จะให้การสนับสนุนเนี่ยโครงการวิจัยนะคะที่มุ่งไปสู่การแก้ปัญหาในระดับพื้นที่โดยเฉพาะนะคะแล้วก็ อยากจะให้โครงการเหล่านั้นเนี่ยค่ะมีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าอาจจะเป็นชาวบ้านหรือเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยนะคะเข้ามาร่วมในการทำวิจัยตั้งแต่ต้นนะคะโดยที่เราอยากจะเน้นไปที่การบริหาร จัดการน้ำในลุ่มน้ำย่อยเป็นหลักนะคะเพราะว่าจากการดำเนินการที่ผ่านมาค่ะอาจจะพบว่าการเข้าไปบริหารจัดการน้ำในระดับลุ่มน้ำใหญ่ค่ะอาจจะมีข้อจำกัดที่เยอะนะคะเราก็เลยมุ่งเป้าไปที่ในเรื่องของ จัดการลุ่มน้ำย่อยเป็นหลักซึ่งตรงนี้ก็จะมีส่วนที่จะเข้าถึงภาคการเกษตรได้มากกว่านะคะ นอกจากการบริหารจัดการเชิงพื้นที่ลุ่มน้ำย่อยแล้วเนี่ยก็จะผนวกรวมนะคะไปในเรื่องของการใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มมากขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยประเด็นสำคัญที่อยากให้ความสำคัญเลยก็คือว่าการใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มนะคะมีประโยชน์ใช้เทคโนโลยีแต่ว่าจะมี วิธีการยังไงหรือว่าแนวทางยังไงเนี่ยที่จะสามารถให้เกษตรกรเนี่ยเข้าถึงตัวข้อมูลนั้นได้มากขึ้นนะคะหรือว่ามีความสามารถในการวิเคราะห์ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยสวกก็จะผนวกรวมในเรื่องของการขยายผลหรือว่าการฝึกอบรมต่างๆเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ BCG นะคะแล้วก็ Crop 26 อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะคะที่สวกก็ให้ความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ และก็ประเด็นเรื่องของการเพิ่มน้ำต้นทุนสำหรับภาวะวิกฤตเช่นการพัฒนาฝนหลวงนะคะตรงนี้ก็ยังคงให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะสุดท้ายทั้งหมดเนี่ยก็คือเรามุ่งไปที่บริหารจัดการน้ำในเชิงพื้นที่อย่างเป็นระบบนะคะเน้นว่า เป็นการคาดการณ์อย่างแม่นยำและก็จะมีบริการบูรณาการจากส่วนงานที่เกี่ยวข้องต่างๆอย่างไรนะคะเพื่อสุดท้ายแล้วให้เกิดการบริหารจัดการน้ำอย่างสมดุลที่สุดค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอบพระคุณสำหรับโอกาสที่ได้ให้ทางสวกได้มาให้ข้อมูลนะคะก็ถ้าเกิดว่าทางนักวิจัยหรือว่าหน่วยงานใดนะคะมีความสนใจก็สามารถติดต่อได้ตามแล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆได้ตามช่องทางที่ปรากฏตรงนี้นะคะก็สุดท้ายนี้ก็ขอบพระคุณค่ะ